ตอนนั้นขาหักไปเล่นสเก็ตบอร์ดโซนเมื่อ5 ปีที่แล้ว
อ๋อ ครับ
แล้วขาหักเลยแล้วต้องทั้งเคลื่อนที่หักร้าวแตก บางคนอ่ะ
ครับ
ข้างนอกก็บอกโอ้เป็นคริสเตียนเหรอโอ้โหต้องมีความรักเต็มเปี่ยมแล้วต้องแข็งแรงมากอะไรเงี้ย
คลิปนี้ผมไปคุยกับคุณแพรวคณิตกุลมาเธอเป็นนักร้องศิลปินในยุค 90 ผมเชื่อว่าเพลงของเธอท่านผู้ชมหลายท่านคงฟังและคุ้นหูแน่นอน
In love เมื่อไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า LOVE ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว
แต่วันนี้จะมาคุยในฐานะที่เธอเป็นคริสเตียนเชื่อในพระเจ้าและเป็นศิลปินด้วยเนี่ยว่ามันมีความยากในการดำเนินชีวิตแค่ไหนและจะมาคุยถึงเรื่องความรักในวัยรุ่นของเธอ เธอมักจะพูดว่าการเป็นคริสเตียนคือการที่เป็นคนที่ไม่สมบูรณ์เอ๊ะมันเป็นอย่างไรไปรับชมกันครับ สวัสดีครับคุณแพรวคณิตกุลนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณลาง
ครับอยากจะให้คุณแพรวเนี่ยแนะนำนิดนึงว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ได้เลย ตอนนี้แพรวนะคะก็ทำหลายอย่างมากจะเป็นโรงแรมนะคะที่เชียงใหม่2ที่แล้วก็มีขายบ้านค่ะเป็นหมู่บ้านทำหมู่บ้านที่สัตหีบค่ะอีก1ที่ก็เหลือทำเพลงเพิ่มเติมแล้วก็ทำช่องเพิ่มเติมของตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
ที่กำลังจะค่อนข้างใหม่มากๆสำหรับเรา
และมีเพลงใหม่จะปล่อยเร็วๆนี้ไหมฮะหรือว่ายัง
น่าจะปีหน้าค่ะเพราะว่าตอนนี้ปล่อยไปก็ยังไม่มีประโยชน์มาก
ปีหน้านะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านติดตามผลงานคุณแพรวด้วยนะฮะเดี๋ยวเริ่มคำถามที่หนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ ครับผม
เป็นทั้งศิลปินและคริสเตียนด้วยเนี่ย มันยากแค่ไหนครับ
จริงๆแล้วมันไม่ยากเลยเพราะว่ามันทำให้การความเป็นคริสเตียนทำให้การเป็นศิลปินมันง่ายขึ้น
อืม
สำหรับแพร
ครับ
รู้สึกว่ามันทำให้เราเข้าใจทั้งคนอื่นๆเวลาเราไปทำงาน
ครับ
เราเข้าใจเขามากขึ้นเราเข้าใจแฟนคลับเรามากขึ้นเราเข้าใจในสภาพสังคม
ครับ
รอบๆตัวเราที่วุ่นวายอะ
ครับ
มากขึ้นแต่เราจะสามารถโฟกัสในจุดที่เรา จะสบายตัวมากขึ้น จากเมื่อก่อนนี้เราจะรู้สึกว่า มันวุ่นวายจังบางคนเป็นซึมเศร้าไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยจากภาวะกดดันรอบๆเนาะแต่ของแพรวอะแพรวไม่เป็นอย่างนั้นไง
ครับ มันไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมฮะในเรื่องของความเชื่อกับการทำเพลง
ไม่มีแต่ว่าเพราะว่าเราสามารถควบคุมได้มันไม่ใช่เป็นละครเนาะที่เราจะต้องไปสวมบทนั้นใช่ไหม
อืมอืม อ่า ครับ
เราต้องไปเล่นบทขายยาหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีหรือ
อ่า คือขายยาต้องผมแล้วล่ะต้องผมแล้วแหละ
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เลิกแล้วอันนี้เลิกแล้วอันนี้อดีต
<laughs> ครับผม
ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันใช่ไหมแต่อันนี้มันคือเราเองเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรา
ครับ
ได้ทำงานตรงนี้เราคัดกรองมันมากขึ้นด้วยเนาะเอาไง
อืม อ่า
แต่เราก็ต้องไป entertain คนที่เขากินเหล้าเบอร์เที่ยงคืนได้แต่ทีเนี้ยบางทีเราเห็นนะเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าเพลงเราอกหักเยอะ
อ่า อ่า อืม
แล้วอกหักเนี่ยน้องผู้หญิงที่มาอยู่ข้างหน้าเวทีเนี่ยบางทีเขาก็จะแบบว่า
อืม
ร้องไห้เสียใจอัดเหล้าเราก็ต้องให้ทีมเราอะมาพาน้องไปกินน้ำเปล่าข้างหลังเพื่อให้ส่างแล้วค่อยปล่อยตัวออกไปให้มีสติไม่งั้นนั้นล้มพับเอกโลข้างๆนี่เตรียมสอยไปเลยเราก็จะต้องอยู่บนเวทีเราก็ต้อง manage ว่าใครน่าเป็นห่วงบ้างอะไรเงี้ยจนตอนหลังน่าอธิษฐานพระเจ้าว่าขอหนูเบาๆกับงานพวกผับได้ไหม พออธิษฐานไปพระเจ้าก็ตอบกลับมา เป็นอีเวนต์เป็นงานแบบเบนซ์เปิดตัวอะไรเปิดตัวรถต่างๆจิวเวลรี่ต่างๆเราก็ได้ไปงานตอนเช้าค่ะ
ครับในสิ่งที่คุณแพรพูดเนี่ยคือถ้าเกิดอยู่ในทางของพระเจ้าเนี่ยศิลปินเนี่ยพระเจ้าก็จะมีช่องทางในการให้งานเรา
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นจริงๆถ้าให้บอกว่าทำไมอะไรที่ทำให้เราเชื่อมากค่ะนะไม่มีความกลัวเลยเหรอมันต้องมีอยู่แล้วบ้างเนาะแต่ว่าพอเราแบบ อธิษฐานก่อนแล้วกันไอ้ความกลัวเนี้ยคือเรายังไงเราขอฝากไว้กับพระเจ้าก่อนแล้วให้พระเจ้านำทางแล้วเราเชื่อว่าพระเจ้าจะมีทางให้เราอะไรเงี้ย ตอนนั้นขาหักไปเล่นสเก็ตบอร์ดโซนเมื่อ5 ปีที่แล้วแล้วขาหักเลยแล้วต้องทั้งเคลื่อนที่หักร้าวแตก ต้องผ่าตัดเดินไม่ได้4 เดือนเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้เลย
ครับ
ทีนี้ก็อธิษฐานกับพระเจ้าอย่างเดียวเลยเพราะเราทำอะไรไม่ได้จริงๆ
ครับ
แล้วก็ให้ทำส่งงานดีเจมาให้ ก็นั่ง อย่างเดียวยกขาสูงๆแล้วก็พูดไปเปิดเพลงไปสบายจังแล้วมันก็พอดีกับเงินที่เราต้องใช้ในเวลานั้นครอบคลุมพอดีด้วย โดยที่เราไม่ต้องไปเล่นคอนเสิร์ตก็โอเคเลยค่ะ
ครับ
ก็เลยวางจากนั้นมานี่คือสบายตัวแล้วเราวางใจพระเจ้าตลอดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องขี้เกียจเนาะ <laughs> ก็ทำ
ชอบมากเลยนะคือวางใจพระเจ้านะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องขี้เกียจ
<laughs> ขี้เกียจ
คำว่าชีวิตคริสเตียนสำหรับคุณแพรวเนี่ยคืออะไร
ค่ะ คือชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ เรามีสิทธิ์ที่จะอ่อนแอเรามีสิทธิ์ที่จะ ช่วงนี้ท้อจังอะไรเงี้ยชีวิตที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่เราได้พระเจ้ามาเติมเต็มให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้น แต่ก็อาจจะไม่ใช่ 100% ดีเนาะเพราะเราก็ไม่เทียบเท่าพระเจ้าอยู่ดี
ครับ
บางคนอ่ะ
ครับ
ข้างนอกก็บอกโอ้เป็นคริสเตียนเหรอโอ้โหต้องมีความรักเต็มเปี่ยมแล้วต้องแข็งแรงมากอะไรเงี้ยบางทีคริสเตียนก็มีจุดที่อ่อนแอแต่ว่าเราสามารถจะอยู่กับความอ่อนแออันนั้นได้คือหมายถึงว่า เราสามารถที่จะผ่าน
ครับ
และมีความสุขในช่วงเวลาที่มันแย่เหล่านั้นได้
เออ
เนาะใช่ไหมเราเลือกไม่ได้ว่าเรา
นึกออกครับ
จะไม่ทุกข์อ่ะแต่ว่า เมื่อเวลาที่เราทุกข์เรามีพระเจ้าแล้วมันทำให้วันนั้นของเราอ่ะเราไม่ต้องมานั่งแบบว่า เฮ้ยเมื่อไหร่จะผ่านไปวะเมื่อไหร่จะผ่านไปสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราสามารถจะอยู่กับความทุกข์ตรงนั้นได้หมายถึงสำหรับแพรวในความคิดว่าการเป็นคริสเตียนมันเป็นยังไง
ครับ คงไม่ใช่สำหรับคุณแพรเดียวสำหรับผมด้วยฮะ <laughs> ใช่เช่นเดียวกันนะ
เราด้วยไหมคะ อันนี้ก็แบบว่าแพรวเชื่อว่าคริสเตียนส่วนใหญ่
ครับ
ก็จะรู้สึกใกล้ๆกัน
คำว่าครอบครัวสำหรับคุณแพรวเนี่ยคืออะไรครับ
คำว่าครอบครัวสำหรับแพรวคือ การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บ้านเป็นบ้านให้กันและกัน
ครับ
พอมีความรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของ พ่อแม่ลูกอะไรครบอะไรเงี้ยแต่มันคือที่พักใจ ที่เราสามารถจะแบ่งปันกันได้ทั้งเรื่องของปัจจัยและความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมุมมองความรักก็ไม่ใช่ก็เปลี่ยน
ในอดีตนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะเมื่อก่อนเราจะหลงทางได้มากๆเลยนะว่า เฮ้ยเวลาใครทำอะไรให้เราเนี่ยอันนี้เรียกว่ารักแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ว่ะอันนี้หลอกตัวเองแล้วว่าเขารักเราอันนี้ไม่ใช่ละเราต้องดูจริงๆ
ถ้าใครได้รับพระพรสามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและสามารถแชร์คลิปวิดีโอนี้ส่งต่อพระพรให้กับคนที่เรารักได้ด้วยนะครับ